สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS แซ่บไฟลุก แฟนคลับจับตา อีดายองกลับมาเคลื่อนไหว IG อีกครั้ง ด้วยการทำแบบนี้ ยังคงอยู่ในกระแสแฟนนักกีฬาวอลเลย์บอลอย่างต่อเนื่องสำหรับอีดายอง มือเซตคนสวยชาวเกาหลีใต้วัย 26 ปี ที่แม้ล่าสุดเธอจะได้สโมสรใหม่แล้ว แต่ชีวิตส่วนตัวก็ยังดูไม่ราบรื่นนัก โดยเฉพาะการจะกลับมาเล่นในบ้านเกิดอีกครั้ง และเป็นประเด็นดราม่ากับรุ่นพี่ระดับตำนานอย่างคิมยอนคยอง อย่างไรก็ดีแม้ไม่ได้มีการโพสต์คอนเทนต์อะไรนานแรมเดือนในอินสตาแกรมแต่ล่าสุดแฟนคลับตาดีได้สังเกตว่าอีดายองได้ทำการปลดล็อกภาพเก่าๆ ที่เธอเคยลงไว้ก่อนและปิดกั้นความเป็นส่วนตัวอยู่พักใหญ่ กลับมาให้ FC ได้เห็นกันอีกครั้ง เป็นสัญญาณที่ดีว่าสภาพจิตใจของเธอพร้อมจะกลับมาโลดเล่นในโลกออนไลน์แล้ว โดยบรรดาภาพที่มือเซตคนสวยกลับมาเปิดเป็นสาธารณะอีกครั้งทั้งหมดล้วนเป็นโมเมนต์ขณะที่เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนอกสนาม พร้อมรอยยิ้ม มีทั้งบรรยากาศสบายๆ กินเที่ยวทั่วไป รวมไปถึงชุดบิกินี่สีชมพู อวดหุ่นแซบหน้ากระจก ที่เคยเรียกหัวใจถล่มทลายมาแล้ว เมื่อหลายเดือนก่อนก็กลับมาให้ทุกคนได้เห็นกันอีกครั้ง แต่ในแง่ของอาชีพนักตบลูกยางนั้น อีดายองไม่ได้อัปเดตใดๆในอินสตาแกรมส่วนตัวนี้เลย แต่จะเป็นหน้าที่ของอินสตาแกรมของแฟนคลับตัวยงมากกว่า ที่มักจะนำภาพของเธอขณะลงแข่งขันในต้นสังกัดปัจจุบันอย่างโบเลโลเลอกองเน ทีมดังแห่งประเทศฝรั่งเศสมาอวดแฟนคลับอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ